Hello everyone, welcome back to BabyBrazieR ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBrazieR ครับผม เอาละครับ วันนี้นะฮะเราห่างหายจากการรีวิวไปค่อนข้างจะนานพอสมควรนะฮะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห คือเราไม่ได้ทำคลิปรีวิวมานานมาก และวันนี้นะครับก็ประจวบเหมาะนะฮะกับการที่เราเพิ่งได้ไอเทมใหม่มานะฮะ ก็เลยจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคือตัวเนี้ยผมอยากได้มานานมากๆ ตั้งแต่ Autumn Winter สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Amiri นะฮะในรันเวย์นะฮะ ได้ออกมานะครับ ผมก็แบบตามหามานานมากแบบเอออยากดูรีวิวแบบใส่จริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่มีใครทำรีวิวเลย ผมก็เลยจะมาทำเจ้าตัวนี้ให้นะครับผมนั่นก็คือตัว Amiri Uni นะฮะ เป็น Classic Logo นะครับผมเป็นแว่นตา Sunglasses yeah จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันฮะ ก็เริ่มจากตัวกล่องก่อนเลยนะครับผม ตัวกล่องมันจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวข้างหน้านะฮะจะมีปั๊มลงไปนะฮะ แล้วก็เป็นสีเงินนะฮะว่า Amiri นะครับ ส่วนตัวกล่องก็จะประมาณนี้ มันจะเป็นแบบ ฟึบ อ่ะนะ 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 ตัวกล่องไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่ไอตัวนี้ผมซื้อมาจาก Essence มันก็เลยมีป้ายของ Essence นะครับ แบบเป็นชื่อรุ่นเป็นสีเป็น colorway แล้วก็เป็นพวกแบบโค้ดต่างๆนะครับ ก็ตัวกล่องนะฮะจะเป็นแบบตัวเปิดนะครับ อ่าเป็นแม่เหล็กเปิดขึ้นมาหืม <sighs> แค่กล่องก็พรีเมียมแล้วนะครับ มันสามารถแบบยืดหดยืดหดนี้ได้ด้วยนะ เออ เก๋นะเว้ย อ่ะ ก็เปิดเข้ามานะครับ เราจะเจอกับตัวนี่ครับผมพระเอกของเราอยู่ในซองนะฮะ ก็จะเป็นตัวแว่นตานะครับ Uni Sunglasses Classic Logo นะครับของ Amiri นะฮะ แล้วก็ต่อด้วย จะเจอกับนี่ครับผมเป็นถุงหนังนะครับ ใส่แว่นนะครับ ก็พรีเมียมมากๆ เป็นหนังเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะก็จะเป็นผ้าเช็ดแว่นนะครับ แบบ เป็นผ้าเช็ดแว่นปกติสกรีนคำว่า Amiri นะครับ สีเงินนะฮะ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันดีกว่านะฮะ เริ่มจากการ unboxing นะฮะ เจ้าตัวแว่นตาก่อนเลย ก็พอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีแบบห่อกันแบบตัวก้านนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นรอยขีดข่วนก่อนที่จะถึงมือผู้ใช้นะครับผม อืม จริงๆ detail ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Classic Logo นะฮะ คือเป็นตัว basic นะครับ ซึ่งตัวนี้คือราคาจริงๆมันอะอยู่หน้าเว็บมันประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ได้นะ อันนี้คือไม่รวมภาษีนะฮะ ก็ราคาค่อนข้างจะโหดเหี้ยมพอสมควรนะฮะ แต่แลกมาด้วย Quality แล้วก็แบรนด์นะครับผม แต่ตัวเนี้ย ผมคืออยากได้มานานมากแต่ลังเลอยู่แบบพักใหญ่ๆแบบมากๆนะฮะตั้งแต่แบบมันออกมาไม่แน่ใจว่าก่อนหรือว่าในตัว Runway สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเพราะว่าเหมือนเห็นในตัว Fall Winter สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเขาใส่กันทุกแทบทุกคนเลยในโมเดลอ่ะเออในตอนที่เป็นเดินรันเวย์ก็เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่นะฮะแต่ผมอ่ะเห็นตั้งแต่ตอนรันเวย์สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เลยแบบเออสนใจแต่หารีวิวไม่ได้ก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะไปซื้อดีไหมหรือยังไงดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบศึกษาพอสมควรกว่าจะซื้อมาแล้วก็บวกกับว่าราคามันค่อนข้างจะสูงพอสมควรก็เลยแบบได้ตัดสินใจค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรแต่โชคดีที่ว่าผมอ่ะเอ่อเคยซื้อของจาก Essence เยอะมากจนได้เป็น private account นะฮะก็คือมันจะมีพวก private sale อะไรเงี้ยเออซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งตอนนั้นมันเหลือในเว็บไซต์แค่ประมาณแบบสามชิ้นเท่านั้นแล้วแบบราคามันลดแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะคือผมได้มาราคาไม่ถึงหมื่น ซึ่งแบบคุ้มมาก คือแบบโอ้โหมันลดราคาแบบโหดมากแล้วพอพอผมซื้อปุ๊บหมดปั๊บอืม ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่าผมไปดูในเว็บ Amiri นะปัจจุบันนะฮะวันที่หนึ่งเมษายนนะครับคือวันที่ถ่ายคลิปนะก็คือแบบของไม่มีแล้วจริงๆอ่ะผมได้มาสักพัก ประมาณหลายสัปดาห์ละแต่เอาไปลองใช้ก่อนว่ามันเป็นยังไง feeling ค่อนข้างจะดีแล้วก็รับกับใบหน้า พอดีไป คือคือทรงหน้าของผมมันจะเป็นทรงหน้าเพชรและคือคือค่อนข้างจะหาทรงแว่นใส่ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะฮะเพราะว่าแบบ มันมันจะใส่แว่นกลมมันก็ไม่เท่ใส่แว่นเหลี่ยมจะใส่แว่นวงรีมันก็ไม่สวยซึ่งทรงนี้นะฮะมันก็เป็นทรง basic ที่สามารถแบบใส่ได้ทุกลุคนะฮะผมไปดูแบบโครงหน้าของโมเดลมาต่างๆคือแต่ละคนคือโครงหน้าไม่เหมือนกันเลยแต่ใส่แว่นตัวนี้มาแล้วดูดีทุกคนก็เลยบอกว่าโอเคมันเป็นหนึ่งในแว่นที่น่าจะควรเก็บแล้วทุกคนควรจะมีแว่นดำติดไว้นะฮะเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือใส่ออกไปเที่ยวหรือเป็น prop หรืออะไรก็ตามคือทุกคนต้องควรจะมีแว่นดำไว้อย่างน้อยติดตัวคนละแบบหนึ่งอันนะฮะ ก็ผมก็เลยลงทุนกับแว่นอันนี้ไปนะครับของ Amiri นะฮะอ่ะเรามาดู detail กันต่อดีกว่าก็คือตัวนี้มันจะเป็นแบบ ตัวเลนส์มันจะเป็นสีดำใช่ไหมแต่พอเจอแดดอ่ะมันจะออกมีความแบบแดงๆน้ำตาลแดงๆหน่อยอะไรเงี้ยเออค่อนข้างจะเท่พอสมควรนะฮะแล้วก็ตัว body นะฮะทั้งแบบตัวก้านหรือตัวขอบหรือตัวกรอบมันทั้งหมดก็คือแบบ ค่อนข้างจะหนาพอสมควรคือแบบเนี่ย คือไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบหักง่ายเลยนะฮะคือแบบ ทนค่อนข้างจะทนมากๆนะฮะแล้วก็แบบตัวโยกโอเคคือแบบ ไม่ได้แบบลื่นหรือแบบไม่ได้หนาไม่ได้แข็งจนเกินไปนะฮะแล้วก็ข้างในนะครับฝั่งด้านซ้ายนะฮะก็จะมีแบบ เป็นแบบไซส์นะครับผมว่าไซส์เท่าไหร่ส่วนไหนไซส์ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะมี เป็นแบบสกรีนนะฮะน่าจะสกรีนอ่าใช่ใช่ใช่คำว่า Amiri แล้วก็ Made in Japan นะครับแว่นตัวนี้นะครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม อืมแล้วก็ส่วนด้านข้างทั้งสองข้างนะครับของตัว ก้าน ขอบแว่นนะครับผม นี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนโลหะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยเป็นเงินเงินสีเงินเงินปั๊มจมนะครับว่า Amiri นะครับผมเนี่ยฮะมันจะเป็นแบบ เหล็กๆหน่อย อืมก็ค่อนข้างจะเท่นะ อันนี้คือแบบเป็นทรง basic แล้วก็เป็นโลโก้ basic นะฮะของ Amiri นะครับ เลยจะไม่ได้มีอะไรที่มันเยอะมากๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะใส่ง่าย คือใส่ได้หลายโอกาส ใส่ได้แทบทุกโอกาสเลย ใส่ได้แทบจะทุกลุคเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือแว่นดำอ่ะคือเป็นแว่นที่สามารถแต่งเข้าได้เกือบทุกลุคเลย คือแบบมีติดตู้ไว้ก็ไม่พลาดแน่นอน หยิบมาใส่กับชุดไหนก็ใส่ได้แน่นอนครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู อืม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อยากให้ลองไปถ่ายในที่แดดนะฮะ มันจะแบบเท่มากๆเลย แต่คือว่าตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ก็เลย ไม่สามารถออกไปถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้นะครับผมไม่เป็นไรก็เนี่ยผมใส่ให้ดูแล้วมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะคือหน้าผมเป็นทรงเพชรอยู่แล้วแต่แต่ก่อนอะสมัยแบบมัธยมเนี้ยคือสามารถใส่ได้ไม่ยากนะฮะแต่ปัจจุบันนี้อ้วนขึ้นเยอะนะ <laughs> เนื่องจากไม่ได้ฉีดไฮฟูหรือฉีดโบท็อกซ์นะฮะก็เลยแบบหน้าใหญ่นิดนึงนะฮะก็ต้องหาแว่นที่มันเข้ากับทรงหน้าให้ได้มากที่สุดนะฮะก็ ตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะฮะแนะนำนะครับใครที่มองหาแว่นดีๆที่เป็นแว่นแบรนด์เนมหรืออะไรก็ตามนะครับผมที่ราคาและคุณภาพค่อนข้างจะแบบดีนะครับผมก็ Amiri ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะฮะที่เป็นทรง basic สามารถใส่ได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากเหมือนใคร นี่ครับผม Amiri มันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรนะฮะ แล้วก็ เอออยากให้ดู อย่างเช่นตัวกล่องอะตัวกล่องคุณภาพก็ดีเลยใช่ไหม ที่ดีกว่านั้นคือนี่ถุงหนังถุงใส่แว่นคือแบบเป็นหนังที่ค่อนข้างจะแบบพรีเมียมมากๆคือ texture นี่รู้เลยว่าแบบหนังเกรดดีอ่ะดีแบบดีมากเลย แบบนุ่มแบบที่สุด แล้วก็ข้างในจะมีแบบเหมือนซับในอีกทีหนึ่งอะเออเท่มากตัวถุงนี่ make in China <laughs> แต่ตัวแว่นเนี่ย make in Japan นะครับส่วนกล่องไม่รู้นะ <laughs> อาจจะ make in Thailand ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผม <laughs> ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ตัวซิปก็จะเป็นแบบ ซิปปกติไม่มีอะไรมากมีปั๊มคำว่า Amiri นะครับผมเข้าไปปั๊มจม ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนั้นนะฮะโอ้ลืมให้รับชมนะฮะตัวนี่ครับผมตัว ผ้าเช็ดแว่นนะฮะของ Amiri นะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นผ้าสี่เหลี่ยมมีสกรีนคำว่า Amiri นะครับผม อยู่ข้างล่างนะฮะสีเงิน เท่มากๆขนาดแบบผ้าเช็ดแว่นยังเท่เลย สำหรับการรีวิวเจ้า Amiri Uni Classic Logo Sunglasses ก็จะจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะฮะ <laughs> ลืมบอก ลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าอันนี้เป็นสีดำหรือใครดูไม่ออก ไม่มีหรอก <laughs> โอเค ก็การรีวิวคร่าวๆของเจ้าแว่นตา Amiri นะครับผม ตัวคลาสสิกนะฮะ ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับผม ใครที่ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน I've got to go see you later เราเจอกันครับ บ๊ายบาย See ya.